สวัสดีครับผมพีพีวันนี้ เอ็ดขอมาระบายความในใจอิดนะครับกับคนที่มาคอมเมนต์แบบไม่ค่อยดีนะครับถ้าคุณชอบคุณก็คอมเมนต์ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องคอมเมนต์ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนแค่เลื่อนผ่านไปครับไม่ต้องมาแสดงความคิดเห็นอะไร ผมทำเพื่อความสนุกเพื่อคนที่ชอบนะครับ นี่ปีแรกคอมเมนต์นี้แล้วก็ว่าเจ้ามานินตัวอย่างกับเปะเป็นกูกูก็ ไม่เลี้ยงอะไรประมาณนั้นนะครับ ผีไม่เลี้ยงก็เรื่องของผีนะครับคนที่มาคอมเมนต์ผมไม่ได้สนใจนะครับ ผมก็ทำเรื่องของผมถึงมาเม้นนี่แล้วนะครับนักเลงวัวชนนำหน้าอย่างมึงหน้าเลี้ยงวัวกุ้งเขาว่าหน้าตาแบบผมหน้าเลี้ยงวัวกุ้งนะครับ แต่ผมรวยผมเลี้ยงวัวกุ้งก็เรื่องของผมนะครับ เดินไม่มีเดินอย่าเร่งถึงมาอันนี้แล้วนะครับ ตัดหญ้าได้วันละกี่บาทผมก็ตอบเข้าไปว่านะครับตัดหญ้าได้ตามราคาชีวิตก็นะครับ ชีวิตก็ราคากี่บาทผมมาตัดหญ้าได้เก่งราคาตามวันนะครับ นั่นนะครับ คอมเมนต์กันมาโอ้ยไม่ผมว่ามันไม่ค่อยดีนะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ เหมือนมาเม้นนี่แล้วนะครับ วัวตัวเองไม่มีเที่ยวลงวัวเพื่อนนะครับ วัวเพื่อนก็ผมใต้นะครับก่อนนี้ใต้ผมก็อนุญาตทุกตัวนะครับตัวไหนอนุญาตผมก็ใต้ตัวไหนไม่อนุญาตผมก็ไม่ใต้นะครับ เราลงเป็นข่าวข่าวสารข้อมูลให้ทุกคนได้รับรู้นะครับ มันมาเม้นนี่วันๆเอาไปว่างไม่ใจอ่านจนกลัวเป วันที่ผมจนเปเติ้นไม่ใจรู้นี่เติ้นไม่ใจเห็นนี่เติ้นมาเร่งปื้อว่าผม ไม่อ่านผมจนนะครับ เปก็เปครับหนาก็หนาครับมันมามานี่นี่แล้วนะครับมันว่าเจ้ามานินตัวนี้กระจกหน้าค่ายเนื้ออะไรแบบเนี้ยครับหน้าค่ายเก่ง เก่งไม่เก่งเอาเรื่องผมครับหัวผมคลิปนี้ผมต้องขอโทษคนที่ชอบด้วยนะครับอารมณ์ขึ้นจริงๆครับผม